โอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวเจียงไฮ้ครับ น่ากินมาก กินก็ละหมดแล้วนะ
โอ้กลิ่นหอมหอมขึ้นมาเลยทั้งกลิ่นข้าวคั่วทั้งบักนาว
ข้าวคั่วใหม่ๆพริกป่นใหม่ๆเนาะ กินข้าวเช้าด้วยกันครับ
ค่ะกับตา
ข้าวเหนียวฮ้อนๆดูข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ขาวๆเลยอ่ะ เนาะ
มันไปเที่ยวว่า
ไปกี่ประเทศบ้าง
มีไต้หวันประเทศแรกครับประเทศที่สองมาไป นิวซีแลนด์
โอ้ นิวซีแลนด์ก็เคยไปมาแล้วเหรอ
ไปได้อยู่15 มื้อ
เนาะ ไปติดคุก
ติดคุก15
สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family ตื่นแต่เช้าๆเลยบรรยากาศพระอาทิตย์กำลัง สดใสครับนะดูทุ่งนากำลังสวยครับนะวันที่5ของการมานอนสวนตื่นมาสดชื่นมากนะครับ อากาศดีมากตอนเช้านี้จะมีอาหารแบบบ้านๆทำข้าวนึกงานะครับไม่อยากให้น้องฝ้าย เตรียมข้าวเหนียวเชียงรายแช่ไว้เมื่อคืนละเดี๋ยวเราจะมานึ่งข้าวกันแต่เช้าในโรงเรียนก็มีเนื้ออาจจะว่าจะทำพร่าเนื้อกินสักหน่อย น้ำตกเนื้ออยากกินแบบเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยวนะมีผักเยอะๆหน่อยไม่รู้จะผักจะเยอะหรือเปล่าเพราะไม่ได้ไปตลาดเลย <laughs> นะอากาศตอนเช้านี้กำลังจุดเตาถ่านนะครับอ้าว Good morning
สวัสดีค่ะ
น้องฝ้ายก็เพิ่งมาถึงฝ้ายขับมอเตอร์ไซค์มา
เพิ่งมาถึงค่ะ
โรงเรียนนอนสวนคนเดียว 4-5 คืนแล้วครับนี่ ก็นอน บรรยากาศนอนในรถนะยังไม่ได้เก็บที่นอน
สายอ่อนๆหนึ่งขาวมาส่งโรงเรียน
โรงเรียนก็นี่ตอนเช้านี้ต้มชาอันนี้เป็นชาดาวอินคาครับอร่อยมากเนี่ยที่เราไปลำปางจำได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
นี่แล้วก็เราก็จุดเตาถ่านที่เราจะ เดี๋ยวรอย่าเอ้ยมาเผยสูตร
อ๋อ
ทำข้าวนึกงา
ยายไปคนทำครับเขา
สูตรโบราณ
ยายอายุเยอะยายเลยเฮ็ดเป็น
แล้วก็ลุงเด่นก็จะทำเนื้ออยู่ในตู้เย็นเอาออกมาแล้วเดี๋ยวจะทำน้ำตกเนื้อเนาะ
อร่อย
เดี๋ยวคั่วข้าวคั่วพริกป่นใหม่คั่วใหม่ๆเลย
ได้ได้ได้เดี๋ยวคั่วให้
ทำบีบมะนาวเปรี้ยวๆใส่กินกับข้าวตอนเช้านี่ครับ
ให้โรงเรียนมารับย่านะ
เดี๋ยวจะเอารถมอเตอร์ไซค์ออกไปรับย่าที่บ้านย่าก็บอกรอน้องฝ้ายโทรมาเมื่อกี้
ค่ะ น้องไฟก็ว่าพูดแล้วน้องไฟก็นึกว่าย่าหนาวว่าย่าหนาวไงบอกว่าสายๆค่อยจะเข้าไปรับใหม่
จะทำอะไร จะทำอะไรกิน
ย่าก็อยากออกมาเช้าๆเบื่อบ้าน
โอเคเธอก็นึ่งข้าวเลย
ได้
คืนนี้ โอ้ เมมมีปัญหา เอาเมมไปเสียบใส่มือถือผิดอันเอามืออันนั้นตัดต่อ เมมก็เลยเสียเลยครับคลิปลุงเด่นก็เลยเหลือแต่ตอนกินตอนทำเนื้อ ตอนทำเนื้อ <laughs> หายไป เนื้อสวยๆแกงยังน่ากินมากเลยอะ ทำปลาทูทำปลาเค็มอะไรก็น่ากิน แต่ว่าเมมมันแตก เอาไปเสียบใส่ผิดมือถือแล้วก็ไปเอาเหล็กงัดออกมาหักเสียเลย ก็เลย เดี๋ยวซื้ออย่างนี้ชุดหนึ่งนะก็เลยเหลือแต่ตอนกินครับ
ได้ค่ะได้
อันนี้เดี๋ยว ไปซื้อมาชุดนั้นชุดนี้เอาไว้สวนและอีกชุดหนึ่งเอาไปไว้บ้าน
เอาชุดใหม่ไปไว้บ้านเนาะ
มาดูข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวเชียงรายครับ ขาวๆพี่น้องเอ้ยนี่นะนึ่งใหม่ๆครับเดี๋ยวทำข้าวนึ่งงา ดูนี่ข้าวเหนียวเชียงรายครับ
เขาไม่นะมัน
ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามัน
ลุงเด่นข้าวใหม่ปลามันไหม
เธอ ล้างไหมจะล้างอีกรอบไหมไม่ล้างเหรอ
เดี๋ยวก็น้ำไอ้นี่โอ้ย
เห็นเธอเอาน้ำใส่ในหม้อนึ่งไปละ เดี๋ยวให้น้องฝ้ายนึ่งข้าวแป๊บหนึ่งครับจะได้กินข้าวเหนียวร้อนๆนะ แล้วก็ตำข้าวนึกงา อาหารโบราณโบราณ
ไม่เคยกินนะ
วิตามินแคลเซียมสูงนะ งาขี้ม้อนครับข้าวใหม่ก็ต้อง
คนอีสานไม่ค่อยมีนะ
กินกับ คนอีสานเขาไม่ค่อยกินไง
ไม่เห็นค่อยเขากิน ถ้ามีก็น่าจะรุ่นยายทวดมั้ง
เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้กินสูตรโบราณเดี๋ยวไปรับย่าเอ้ยก่อนหม้อนี้หม้อจะดำไหม ไม่เป็นไรเนาะ
ต้องรอให้ผ่านแรงดีๆ ถ้าจะไว้สวนไม่เป็นไรหรอก
ไม่มีตัวกรองนะดาวอินคาครับ ใบดาวอินคาหอมมากเนี่ยเขา ตอนที่เราไปดูงานที่ หมู่บ้านโฮมสเตย์ที่จังหวัดลำพูนนะครับที่จังหวัดลำปางมั้ง ลำพูน ชื่นใจหอมมาก หอมมันอันนี้หอม ใบดาวอินคานี่เวลาต้มมาแล้วอย่างเงี้ยกลิ่นคล้ายๆกับข้าวใหม่เลยหอมครับหอมแบบกินข้าวใหม่อ่ะ โอ้ตอนเช้ามาสดอย่างนี้โล่งมาก
ลุงเด่นเอาสไลด์ที่คนเก็บสไลด์มาด้วยนะ เอาสไลด์มาสักถุงนึง
เดี๋ยวเราก็ได้เพราะว่ากระดาษทิชชู่มันเป็นน้ำมันมันเลยทำให้ควันดำเราแป๊บนึงเนาะ เข้าไปรับ ย่ามาพอดี เอา โอ้ตาหมอนคือซิ่งแท้ ย่าติดมือมาเลย <laughs> ฟาสเจ็ดหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับตาหมอนสวัสดีครับย่า
สวัสดีสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
เจ้า
เดี๋ยวให้เชฟมือหนึ่งมาทำข้าวนึ่งงาระวังระวังระวังลงรถ
กินง่ายเจ้า
เดี๋ยวผ้าเนื้อกินข้าวยัง
ยังเราจะว่าจะมากินข้าวง่ายเด้อ
โอ้อันนี้เราเสียว่าให้หมอนเด่นแบบนี้ไง
ว่ากินง่ายกินข้าวง่ายตัว
เดี๋ยวจะผ้าเนื้อแป๊บเดียว พอดีแหละกำลังนึ่งข้าว
หา ทุกเรียกว่า
บอกนาเล่ยังไม่มา นาเล่มีงานอยู่เดี๋ยวนาเล่จะมาเอื้อนขวัญอยู่อีก 2-3 วันก่อน จัดเนื้อสัก5 กิโล
มาด้วยพี่จะด้วยเหรอ
อ่ะย่าก็มาพอดีนะครับก็ เอานึ่งข้าวเลยตัว จะได้กินข้าวเช้ากัน เนี่ยไฟไม่มีละ นึ่งกับเตาถ่านนี่นะครับนึ่งเลยนึ่งข้าวให้หน่อย แม่เดี๋ยวให้แม่ตำนึ่งงากินแล้วตำแบบไหนอะ ทำข้าว
มึง
ยัง
แล่นน้ำจะติดตรงแห้ง
ทำข้าวหนึ่งงาหน่อย
โอ้มันหม้อเล็กเนาะ เดี๋ยวก่อน
หรือเธอจะเอาแก๊สก็ได้นะเธอจะนึ่งแก๊สไว้ไงนะ
เอาแก๊สดีกว่าไหมมันเดี๋ยวมันจะ
ได้ เดี๋ยวพี่จะเอาไว้ย่างเนื้อนี่
พ่วงกลางมา
นึ่งข้าวนะครับ นึ่งข้าวใหม่ๆนะ
ข้าวหอมๆเอาไม้มันได้หอม
เรามาดูไหนนะย่าเอ้ยไหน ไหนงาข้าวหนึกงาน้องทางน้องฝ้ายเขาไม่เคยกินนะให้ดูอันนี้คือ งาใหม่นะครับงาขี้ม้อนนี่ คนเหนือนี่จะหู้จักดีข้าวนึกงาครับ กินแบบ เฉยๆนี่ก็ได้หรือว่าจะเอาไปย่างอีกทีก็หอมนะครับนี่ย่าใส่อะไรบ้างย่า
ใส่แต่เกลือนะจ๊ะ
ใส่แต่เกลืออย่างเดียวครับ มันเป็นอาหารคนแก่กว่านี่
อาหารคนแก่อาหาร
แต่มันเป็นอาหารเด็กนะ คนเหนือนี่เด็ก <laughs> เขาทำให้ลูกให้หลานกินอ่ะ
คนไทยก็เห็นเขาไปใส่กับข้าวให้เด็กเนาะ
คนบ้านเวียงเชียงรุ้งอ่ะมีเพจหนึ่งครับเขาทำเพจเกี่ยวกับขายอาหารให้เด็กนี่แหละขายกระเทียม เอากระเทียมไปบดเป็นผงแล้วให้เด็กกินแล้วก็ขายงาขี้ม้อนนะครับขวด350โอ้โหแบบ เต็มบริษัทขนส่งเลย
น่าจะเรา
ขายดีมาก
จะกินเลย
ขายดีมากเลยงาขี้ม้อนนะครับขาย2ขวดเล็กนิดเดียวครับ300อ่ะ คนสั่งกันระเบิดเลยงงมากเลย พอไปดูอีกเพจอีกเจ้าหนึ่งขวดละ30 บาทไม่มีใครซื้อ <laughs> แต่ว่า ไอ้ขวด200-300คนซื้อเหมือนกัน ตอนนี้ขับรถเบนซ์ล่ะ คนบ้านเราเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยตำไปน้อยเนาะ
แล้วแต่แล้วก็เอางามันเป็นงาสดไม่ได้คั่วนะครับเป็นงาสดๆอย่างเงี้ยแล้วเอามาตำใส่เกลือ แล้วเดี๋ยวเวลาข้าวเราสุกมาเราจะเอาข้าวเหนียวเนี่ยเอามาตำก่อน
เอามาคลุกเข้ากันเนี่ยเอาถ้าอยากจะให้มันเหนียวก็
ตำ
ตำ ถ้าไม่อยากให้มันเหนียวก็คลุก ให้มันเข้ากันก็โอเคแล้ว
โอเคเดี๋ยวโรงเรียนก็จะ ไปดูเนื้อหน่อยแล้วผมก็จะย่างเนื้อแล้วทำน้ำตกกินข้าวกันตอนนี้ตอนเย็นๆตอนเช้าๆเลยครับอร่อยแน่นอนพี่น้อง สุกแล้วเดี๋ยวคนข้าวเลย โรงเรียนก็คั่วข้าวคั่วใหม่ๆครับ
เอาไปตำ
ใส่ลาบใส่ก้อยนี่มันต้องเอาใบมะกรูดใส่เลย ข้าวก็ข้าวใหม่ครับวันนี้ใส่ใบมะกรูดเข้าไปคั่วด้วยหน่อยนึง ข้าวคั่วครับ น้ำไฟก็จะ คนข้าว โดยใช้ใบตองครับ
<laughs> เขาบ่ได้เอานั้นมาจากบ้าน
เขาเรียกอะไรคนอีสานอะ
โบมบ่
โบม คนเหนือห้องอย่างกับแม่กัวเข้าอีกอะ คนเหนือเรียกกัวเข้าครับ คนอีสานห้องโบม <laughs> ย่างหัวเราะ คนอีสานห้องโบม ถ้าคนเหนือก็ห้องกัวเข้า โอ้ยข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวเจียงไฮ้ครับ น่ากินมาก ดู กินข้าวเช้าอร่อยอร่อยโอ้ ข้าวใหม่ๆ
เขาเม็ดงาม
ข้าวฮ้อนๆข้าวคั่วกับคั่วใหม่ๆหอมๆพริกป่นกับ หอมๆอ้าวย่าพร้อมหรือยังข้าวพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวย่าจะทำข้าวนึ่งงาให้กินนะครับ
เขามีหิน ระวังนะเด้อ
มีหินด้วยเหรอ
เมื่อกี้หินก้อนใหญ่อะน่าจะหิน ฮะ
แม่ย่าทำเลยไฟทำมันเป็นไม่เป็นหรอก
รุดเทศว่าเป็นเด้ แม่ว่าเนี่ย
อันที่จะสูงงานนะบ่ต้องโกน
อ๋อตีจะสูงงานมาต้องกล
อ๋อที่จะเอาผสมกับงาแล้วไม่ต้องคนอันเราไม่รู้นะเนี่ยอย่างเงี้ย อ๋อมันต้องทำตอนร้อนๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ย่าทำให้ดู อ่ะมาดูสูตร ข้าวนึกงาสูตรย่าเอ้ยนะใช้
สูตรเจียงไฮ้
สูตรเจียงไฮ้
โอ๊ย
อ๋อต้องมาขยำ
แล้วก็เอา เข้ามาขยำ
ขยำ
เอาตัวมาคั่วข้าวคั่วหน่อย
ได้ได้ได้อย่างนั้น
ถ้าจะอยากให้มันเหนียวก็
ตำ
ใส่โคกตำ บางของก็สอบเหนียว
บางคนก็ชอบเหนียวเนาะบางคนก็ชอบน้ำอ้อยเนาะ
ของสอบน้ำอ้อย แต่ใส่น้ำอ้อยในเขาบ่สอบนะมันบ่มัน อันนี้
เอาเร็วๆ
งาคุกเกียนี่
นี่ครับ กินเป็นอาหารโบราณสมัย
แต่คุณค่าเยอะนะเนี่ยประโยชน์เยอะเด้อนี่
เป็นแคลเซียม
แคลเซียมสูงครับ แคลเซียมสูงกินจนกระดูกพรุน <laughs> กินจนเป็นโรคกระดูกพรุนอ่ะ <laughs> แคลเซียมสูง
ผู้ใด
เอา
คนทำเนี่ยเหรอ
คนทำนี่แหละ แคลเซียมสูง แต่ว่าปวดเอวตลอด
เด่น
ก็ถือว่าช่วยได้เยอะถ้าไม่กินมันจะขนาดไหนเราอะ
นี่
ก่อนเด่นอยู่กรุงเทพซื้อปลาแคลเซียมนะ
ชื่ออะไรนะซื้อแคลเซียมส่งให้แม่ แอนลินนะ
ปลาแคลเซียม
ปลาแคลเซียมปลาตัวนี้ก็ไม่เล็กๆนั่น
อ๋อ บอกแม่กินปลาเล็กปลาน้อยแม่บอกอยู่บ้านกินปลาซิวทุกวันนะก็ไม่เห็น โอ้แบบเข้มข้นเลยเนาะ
บดบ่
เข้มข้นเลย โอ้นี่เข้มข้นขนาดเลยครับ เนี่ยพี่น้องข้าวนึ่งงา เนี่ยแม่ยายจะชิมหรือยังได้ยัง
เดี๋ยวมันเข้ามันบ่เหนียวเนี่ย
อ๋อมันต้องเอามันจนเป็นปั้นกันเนาะ อ๋อต้องคลุกให้มันเข้ากัน
เข้านี่ มันบ่เหนียว
โอเคเดี๋ยวรอชิมครับ ข้าวคั่วยังไม่ได้นะข้าวคั่วนี้ต้องเอา ดำดำแดงแดงเลยอย่างนี้ตามมาขาว นี่ครับเนื้อย่างพอมันหมาด อย่างนี้พอละเดี๋ยวเราจะเอาไปหั่นแล้วก็ทำให้สุกครับวันนี้นี่ อู้น่ากินน่ากิน น้ำตกเนื้อ โอ้โหร้อนๆอย่างนี้ครับ นี่มาดูข้าวหนึ่งงายะเอ้ยก่อนนี่พี่น้องเอ้ย
กินว่าเป็น
ข้าวนึกงาจากข้าวใหม่ๆนะครับก็จะมีงาขี้ม้อนเข้ามา เค็มๆหอม ล้ำขนาด
อ๋อใส่เกลือด้วยนะ
ชิมเลย อร่อย
กินยังไม่ได้ต้องใส่
ใครชอบเอาไปย่างได้ครับแบบ แคลเซียมแบบสูงๆเลย อร่อย เดี๋ยวหั่นเนื้อแล้วครับทำกับข้าวกินกันนะพี่น้อง เนาะเนาะหั่นเนื้อก่อน ดู
นี่เดี๋ยวข้าวคั่วก็จะได้ละ
น่ากินอ่ะ ย่างหน่อยมันก็จะเนื้อมันก็จะหอม
นี่แบบมีเดียมมีเดียมด้วยนี่เนาะ
เดี๋ยวเราไปรวนให้สุกครับเดี๋ยวเราไปรวน
อ่า
ใส่ต้นหอมผักชีผักไผ่หอมดวนผักแพรวนะครับเนื้อนาวใส่ข้าวคั่วใหม่ๆพริกป่นใหม่ๆ
หอมแซ่บ <laughs> น้ำลายไหลละ
หอมเลยแหละ คนสายเนื้อนี่ต้องกินน้ำตกเนื้อ ทำหมดนี่แหละแต่ว่า เห็นไหม
อืม
อุ้ยช่ำๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคั่วพริกให้พี่หน่อย
น้องฝ่ายจะไปคั่วพริกให้ลุงเด่นเด้อ
จ้ะ คั่วพริกก่อน นี่พริกป่น ใหม่ๆข้าวคั่วใหม่ๆ
ลุงเด่นตำใหม่ๆเลย
ดูเนื้อเรา นี่เนื้อสดๆเนื้อนี่แล้วก็ ใช้น้ำสต๊อก
ลุงเด่นสิล้วนบ่
น้ำสต๊อกแล้วก็เอาเนื้อย่างเราเนี่ยนะครับย่างพอมีเดียมนะ ใส่ไปเลย ใส่เครื่องในสดด้วย
โอ้โห
โอ้ สุดยอด รวน ใส่น้ำหน่อยหนึ่งเดี๋ยวแล้วข้าวคั่วจะไปทำปฏิกิริยาครับ
อ้าว สิเฮ็ดเป็นแบบอันนี้เป็นน้ำตกเป็นนี่
ตกน้ำตกน้ำตก
นึกว่าผ้า
ใส่หอมแดงเข้าไปหวานเลยนะ เทคนิคทำให้เนื้อนุ่มไฟอ่อนๆเหมือนนาเรบอก
ค่ะ
เนื้อมันจะได้ไม่แข็งครับ
สิบ่สะดุ้งโพด
ถ้าน้ำเดือดปุดปุดปุดใส่เข้าไปเลยเนี่ย พูดแล้วก็น้ำลายไหล ถ้าอย่างนั้นเราใส่แรงกันไปเนื้อมันจะแข็ง
กินอันเอาพ่อตั้งสี่ว่าดีเต็มหวาน
อย่างเงี้ยหวานๆเลยแหละ
<laughs>
โอ้เดี๋ยวบีบมะนาวข้าวคั่วใส่หอมแดงซอยใส่ต้นหอมผักชี
ค่ะ
โรยสาระแหน่โอ้พี่น้องเลย อยู่ไห่อยู่สวน
ให้น้ำมันสีอันนี้จักหน่อยนะก็พอเนาะ
ให้สีน้ำมัน ปกติหน่อยอย่างนี้นุ่มแน่นอนครับถ้ามันไม่แรงเกินอย่างนี้นะมันจะนุ่ม
อ๋อ
ได้แล้วก็
ได้ที่แล้วเนาะ
สีได้แล้วเติมหอมแดงเยอะๆ เติมหอมแดงลองปิดแก๊สแล้วนะ เดี๋ยวมันจะอันนี้เกิน
มันสิสุกโพดบ่
สุกเกินข้าวคั่วใหม่ๆ หอมหอม พริกป่นใหม่ๆนี่ ดู
เนอะ เผ็ดๆสมๆอร่อย
บีบมะนาวลงเลยทีนี้ มะนาวสวนยายทันครับ ไม่มีเมล็ดพันทุนเก้า หอม
<laughs> แฟนคลับก็อยากได้ก็บ่ได้อันใดสักคนอยู่
<laughs> เกลือใส่เกลือแกง ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ผงนัว แค่นี้เองกับข้าวเรา
ง่ายๆเนาะ
รวนเลย
แต่อร่อย ง่ายๆแต่อร่อย
นี่ ยังไม่ได้ใส่ต้นหอมผักชี ชีฝรั่งพวกนั้นนะ
โอ้กลิ่นหอมหอมขึ้นมาเลยทั้งกินข้าวคั่วทั้งบักนาว
ข้าวคั่วใหม่ๆพริกป่นใหม่ๆเนาะ ลุงเด่น21 วันแล้วนะกินข้าวกับครอบครัวได้แล้วล่ะ
ได้แล้วแหละ
21 วันแล้วครับพี่น้อง พรุ่งนี้ก็22 วันละ เกิน14 วันละ นี่ เดี๋ยวหาอะไรมาชิมหน่อย ช้อนมาชิมหน่อย ชิมดูว่า เป็นยังไง แบบ
แบบ
ปลา
เปรี้ยวแล้วใช่ไหม
เปรี้ยวโอเค ไม่น่าลืมเอา เนื้อนุ่มมาก
โอ้ยแต่กองอื่นน้ำลายเอือกมานึง มันหอมเนาะ
ถูก
ไปใส่ผักเลย
แล้วก็โรยเลย โรย ต้นหอมผักชี
ชูบนะ
ลอง
สีสวยขึ้นมาอีกเลย น่าทานอีก
ไปกินข้าวมาเด้อพ่อหมอนมากินข้าวด้วยกัน
มาพ่อมากินข้าว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ฟัง
แซ่บมาก
หอมเนาะ
น้ำตกเนื้อ
เฮ็ดใหม่ๆ
สายเนื้อเจอมะนาว ข้าวคั่วใหม่ๆพริกป่นใหม่ๆ อุ้ยดู มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมา น้ำพริกตาแดงก็มี
อ่ะกินข้าวกินข้าวคือบ่เอาใบตองออกโลดพ่อ ออกไปเลยใบตอง
อย่า น้ำพริกตาแดงก็มี
มาย่านั่งนั่งก่อน
เอา
เดี๋ยวกดเข้าอุ่นให้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าด้วยกันครับ
กินข้าวกับตา
ข้าวเหนียวฮ้อนๆดูข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ขาวๆเลยอ่ะ เนาะ
เฮงนั่งลงก่อนเฮงนั่งลงก่อน
อาย่ามานั่งกินข้าว
ย่านั่งกินแล้ว
มา
มาใหญ่ครับมา
ครับ เอาพริกขี้หนูสวนให้พี่หน่อย เอา
อ่ะ
ถึงเวลาขายของซะหน่อย
<laughs> ขาดดีงัวบ่ได้
<laughs> ใครชอบขมเติมดีวัวได้ดีวัวฝาเหลืองเหลืองนี่นะครับใส่เข้าไป แซ่บแล้วนี่ เอาเราคนยังมัน
ฮะ <laughs> ไปยัง
เอ้ยมาขมผมบ่ล่ะเอาหน่อยบ่
ใส่
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
ไปเลย
แบบไม่ต้องโรยก็ได้ใส่แบบกองอ้อยเนาะนะ
กองทางนึง
อร่อยขึ้นมากเลยเนาะ
กินข้าวไหม
ได้กินไปกันเลยค่ะ
ของพี่มัน โชว์
เธอ แซ่บอีหลีแซ่บนัว
ยาก็มีน้ำพริกตาแดงครับ
แห้ง
มี
เอาแห้งมาไม่ได้ฮะ
แห้ง
นี่หน่อต้ม สาระลงสาระแหน่นี่กินกับเนื้อ ผมเหมาะขนาดไปน้องเฮ้ย อร่อยอีก2 เท่าตัวเลยอะใส่ดีวัวเข้าไป
มาแล้วก็น้ำลายย่อย
นี่คือพริกขี้หนูสวน หอม โอ้ กับข้าวถูกปากวันนี้
ได้กินซีนบ่กินเนื้อ ย่ากินยังได้นะย่ากินน้ำพริกกับหยัง
หน่อต้ม เดี๋ยวขอจ้อน
เว้าเห็นหน่อไม้แล้วก็อยากกินนั่นเนาะ ยำหน่อ
น้ำพริกตาแดงยาเอ้ยครับใส่ปลาสลางแห้งดูใกล้ๆหน่อยมันจะมีมะกอกนี่นะครับ เวลากินก็ ต้องใส่มะกอกด้วยนะน้ำพริกตาแดงนะอันนี้น้ำพริกตาแดงสูตรโบราณของแท้ครับเพราะว่าใช้ ปลาสลางแห้ง
นี่ด้วยฮะ
เหรอ
อืม
ผักกันจอง
กินกับ
ผักกันจองลวก
เป็นยังไงพ่อยายหมอนแซ่บบ่
ภาคกลางเขาเรียกข้าวไผ่เลย
ข้าวพายเหรอ
ภาคกลางเขาเรียกข้าวไผ่
ผักไผ่
คนไทยภาคกลาง บ้านเราเอิ้นว่ากันจอก
คนเหนือห้องอย่างไรนี่
ผักตำรั่ว
ผักดำรัว ก็อีสานผักกันจอง
ผักดำรั่ว
ด้ามรั้ว
ดำรัว
รั่วที่เขา ก้นหินก้นทรายนั่นก็รั่ว
อันนั้นพลั่วไม่ใช่เหรอ
รั่ว รั่ว
ภาษาเนาะ <laughs>
แล้วแต่สิเว้าไปละ
ภาคกลางเรื่องผักอย่างเหรอ
ผักไผ่
ผักไผ่
ผักพายก็อีกอย่างนึงมั้ง
บ่ละ
ไผ่คนอีสานเป็นต่างหาก
ผักไผ่เลีย
ถ้าภาษาภาคอีสานผักไผ่มันจะเป็นใบน้อยๆกว่านี้
นั่นต้องเหนียวก็ผักกันจ้อง
พ่อยายหมอนเสียได้บ่นี่
เด็กกรุงเทพไหมอ่ะ
ในกรุงเทพ
<laughs> มาอยู่กรุงเทพมานานเลย ไปทำงานมากี่ประเทศแล้วบอก ไอ้หมอน
หลายบ่อยู่ หาอยู่แห่งบ่ สำเร็จจากประเทศดอกบ่รวยจากประเทศ
โอ้หลายแย่งบ่รวยจากประเทศ
ไปทั่ว ได้
ไปเที่ยวเหรอ
เราไปเที่ยว
นักเดินทางด้วยนี่เนาะ
ทำไปเที่ยวว่า
ไปกี่ประเทศบ้าง
3-4ประเทศเด้
เกาหลีไปบ่
มีไต้หวันประเทศแรกกับประเทศที่สองมาไป นิวซีแลนด์
โอ้
นิวซี
นิวซีแลนด์ก็เคยไปมาแล้วเหรอ
ไปได้อยู่15 มื้อ <laughs> ติดคุก
เนาะ ไปติดคุก
ติดคุก15 มื้อ
ไปติดคุกนิวซีแลนด์15 วันก็กลับอย่างนี้นะ
อืม
ไปเที่ยว
กลับมาอยู่บ้านในปีนึงกับ ได้ไปเกาหลี
โอ้ย
เกาหลีก็อยู่ได้ ปีนึงคือกัน
เมื่อกี้ตอนบอกว่าไปนิวซีแลนด์นะภาพที่พี่เห็นเมื่อกี้นะ เป็นแบบภูเขาแล้วก็น้ำใสๆที่เราเคยเห็นในทีวีอ่ะนิวซีแลนด์อย่างนั้นแหละ
บ่แม่นไปอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม
ไปอยู่ในคุก ภาพที่พี่เห็นเมื่อกี้แบบ พี่ซันนี่โจเคยชวนไปนะไปเที่ยวกันไหมไปเที่ยวนิวซีแลนด์ไหมแล้วไปเช่ารถบ้านแกบอกคนละ8-9 หมื่นบาทนี่แหละผมก็ยังไม่มีตังค์ช่วงนั้นน้อยไปอย่างนี้นะ
พยามรไปจั่งใดผิดกฎหมายบ่
เออไปท่องเที่ยวนั่นล่ะ
โอ้บ่ผ่านตม
บ่ผ่านตม
เฮ้ย speak English บ่ได้เว้ย
เลยกัก อยู่ใน ตมสามคนเหมือนกัน กักเบิด ขังคุกไว้
เหมือนเหรอ
15 มื้อ
แต่งตัวก็มาเหมือนนักท่องเที่ยวนะ
กี่เดือน
หืม
กี่เดือน
15 วัน
15 มื้อ2 อาทิตย์เขา
อ๋อ15
ขังไว้
ได้เห็นอันนี้ไหมได้เห็นวิวสวยๆที่
เขา
สวิต
รอเที่ยวบินมันมีเขาจังสิออกมานะ
อืม
คือรอเที่ยวบินไปกลับ
อันโดนในหน้าหลอกหรือเปล่าเนี่ย
น่าหลอกแล้ว
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าลักษณะนี้น่าจะโดนดอกนะ
เงิน ตั้งว่าแสนกว่าเนาะค่าไป130,000เขาเอา
สมัยนั้นอายุเท่าใดไป เป็นหนุ่มอยู่บ่
เมื่อตัวเขาเรียนอยู่อนุบาลว่า
โอ้
ไป
30กว่าปี
หมดเงินเป็นแสนกว่าอีก
ทำขึ้นได้อยู่ ทำตัวได้อยู่เงิน
อ๋อตาม ไปเอาคืนได้อยู่
ตาม กลับขึ้นมาตัวเอาได้อยู่ ไปปะใส่กับเจ้าของบ้านมันคนที่มันเอาไปลอกไป
แล้วมันก็มีเงินให้อยู่เหรอ
เงินมันยังอยู่
โอ้ยเขาทำเขาก็ต้องมีเงินแหละ
ก็เลยให้ ขึ้นให้
เขาเรียกว่าอะไรนะ คนอีสานต่อคนอีสานเขาเรียกอะไรนะ
ลาวตัวลาว
เราตัวละ <laughs> ก็โดนกันเยอะนะบ้านเราอะเนาะ
มากปานเฮาบ่
พ่อโยชิก็โดนไม่เหรอตั้ง 400,000อะไรน่ะ
โดน
หลอกไปทำงานน่ะ
จะไปอันนั้นจะไปออสเตรเลีย บ้านเฮามันเป็นคนบ้านทุกข์บ้านยากเนาะก็อยากไปหาเงินหาทองเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็บ่มีพอได้อยากได้กิน
ไปเกาหลีไปไต้หวัน
กินหลาย
ไปนิวซีแลนด์
อืม
ไปไหนอีก
ตัวนี้แหละ
<laughs> ตอนนี้นะ
สุดยอดได้เห็นนิวซีแลนด์ สวิตเซอร์แลนด์เหรอ
นิวซีแลนด์นี่มันอยู่
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
เจ้าเที่ยวอยู่ข้างๆออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเนาะ
อืม
ลูกเขยมันได้ไปเนาะ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเริ่มมากินข้าวแซ่บๆ
ได้ ไปก็บอกโศกโศกกลับมา ตัวเงินนำกันเงินเขาบ่มีให้ก็เลยให้แต่พ่อ ได้ส่งบอกโศกต่อโศก ได้ส่งไปเกาหลีก็เลยมันก็เลยได้เข้าเที่ยวแรก
โชคคนนี้บ้างไงนะ
อืม ก็ได้อยู่เกาหลีเลยบ่โศกส่งเที่ยวแรกผ่าน
ไป นิวซีแลนด์นี่ไปทำอะไรขอบอกคุณครับ
ว่าเป็นงานโรงงานขนมปังว่าซั่น
<laughs> ไปเฮ็ดงานหม้องฝรั่งเนาะ
ไปถึงสนามบินสิมี คนมารับอยู่สนามบินว่าซั่นว่า ว่าแต่ลงสนามบินเป็นตำรวจแล้วมารับ <laughs> ตำรวจตอบมารับทันทีเลยว่า อืม
ถือว่าไปนั่งเคียงเล่นๆ ประสบการณ์ชีวิต
โอ้แซ่บหลายพี่น้องนะกินข้าวกันก็ ยาวๆครับนะมีโอกาสเรามาทำดู อร่อยมากแซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เปรี้ยวๆ เผ็ดๆหอมข้าวคั่วพริกป่น เจริญอาหารอีกแล้วนะครับ ไปยังคลิปนี้นะก็
ค่ะ
วันนี้ เคลียร์ออนนิ่งแล้วเคลียร์รถเคลียร์อะไรแล้วเดี๋ยวจะหาที่ หรือว่าอาจจะไปกินตอนเย็นอาจจะไปกินที่นาจะทันไหม ไปกินซี่โครงย่างไปกินอะไรย่างที่นาจะทันเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย
อ๋ออยู่เถียงนาพู้น
3-4 โมงก็ออกไปนะ
โอเค
ครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครัวลุงเด่น Family
จ้ะ มากินผัดน้ำตก
ผมอำลำผมหวาน
เอ้ไปแล้วนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<chuckles>